หลอก AI TikTok ให้ได้ยอดวิวหลักล้านทำง่ายๆ แค่นี้เองครับ หลายคนนะครับไม่รู้วิธีนี้โค้ชบีจะมาเล่าให้ฟังเลยนะว่า ถ้าคุณอยากได้คลิปหลักล้านวิวนะ มีอยู่ สาม เทคนิคที่จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้คลิปหลักล้านวิว ข้อที่ หนึ่ง เลยคลิปคุณต้องสั้นคำว่าสั้นในที่นี้หมายถึง ห้าถึงหก วินาทีครับ เมื่อคลิปสั้นโอกาสที่คนจะดูคลิปคุณจบก็มีสูง AI TikTok ชอบคลิปที่คนดูจนจบคลิปนะครับ มันจะช่วยกระจายการนำส่งให้ดี และข้อที่สองนะครับ AI TikTok ชอบคนดูคลิปซ้ำครับ และวิธีการทำให้คนดูคลิปของคุณซ้ำนั่นก็คือการใส่ตัวหนังสือเยอะๆลงบนคลิปของคุณ หรือเรียกว่าหลอก เอ ไอ นั่นเองครับ หมายความว่าคนเนี่ยต้องใช้เวลาในการอ่านตัวหนังสือบนคลิปของคุณ แต่คลิปคุณมันสั้นแค่ ห้าถึงหก วิ มันจบไปเสียก่อน จึงทำให้คนนั้นเนี่ยต้องดูคลิปคุณรอบ สอง นั่นเองครับ นี่คือวิธีการหลอก เอ ไอ นั่นเองทำให้ เอ ไอ มันเข้าใจว่าคลิปของคุณนั้นเนี่ยเป็นคอนเทนต์ดีคนดูซ้ำหลาย ๆ รอบ และข้อที่ สาม นะครับ นั่นก็คือการพูดคำบางอย่างที่มันฟังไม่ค่อยชัดครับทำให้คนต้องกลับไปฟังอีกรอบว่าเอ้ยพูดอะไรวะไอ้คนพูดในคลิปมันพูดอะไรวะ การทำให้คนกลับไปฟังอีกรอบก็คือการหลอก เอ ไอ ทำให้ เอ ไอ มันเข้าใจว่าคลิปหรือคอนเทนต์ของคุณน่าสนใจ คุณลองเอา สาม เทคนิคนี้ไปปรับใช้กับคลิปคุณดูนะ โค้ชบีรับรองว่ายอดวิวคุณแตะหลักล้านวิวแน่นอนครับ ถ้าชอบสาระความรู้ในการหาเงินออนไลน์ ในการขายของออนไลน์ และการทำ TikTok กด save โพสต์กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามให้โค้ชบีด้วยนะครับ เวลาโค้ชบีมีเทคนิคใหม่ๆ คุณจะได้เห็นคลิปของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์